ส่งงานยังไง
มีแต่คนถามเรื่องเสื้อนะไม่ทันเสื้อจะมีออกมาอีกไหม
แค่โทรติดต่อ แต่นี้ถ้าพูดเป็นนาฬิกานะมันก็โทรได้อยู่
ดูเต้นเต้นดูอัยวาเต้นนะอ่ะอัยวาเต้น เต้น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 อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลูก เนี่ยคือแบบแทบหมดแรง ถ่านจะหมดอยู่แล้วใช่ไหม ไอ สอบถามยี่ห้อแปรงฟันแปรงสีฟันเด็กๆใช่ไหม ก็ ลูกเราใช้แปรงมาการูเนาะ ก็เป็นแปรงแบบ หัวแปรงแบบนิ่มอ่ะ ไม่เอาลูกไม่ทำแบบนี้ แบบนี้ทำแบบนี้หรอทำแบบนี้หรอฮะอ๋อ
พอแล้ว
อ่ะเดี๋ยวไปฟังแล้วกันมีคนถามเรื่องแปรงสีฟันที่ลูกใช้ มาพูดให้หน่อยอ่ะ
แปรงสีฟันเด็กมาการูอยู่ตรงนี้เปล่าวะเมื่อวานฉันเพิ่งเอาขึ้นไป แปรงสีฟันเด็กมาการูนะคะเป็นแปรงสีฟันนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเป็นแปรงสีฟันงอได้ ฉันก็ไม่ได้เป็นผู้แทนจำหน่ายนะแต่ว่าพอดีเป้เพื่อนฉันเนี่ยนางนำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่น เป็นแปรงสีฟันงอได้หัวเล็กๆนะคะสามารถแบบซอกซอนนะขนาดอัยวาอัญญานะปากเล็กๆก็ยังแบบแปรงถึงฟันซี่ในได้
อ่ะ
นะจ๊ะ สามารถสั่งซื้อได้นะจ๊ะ
พี่เพจ
ที่เพจแปรงสีฟันงอได้เต้แล้วมันตั้งชื่อนะ ช่องทางหนึ่งก็ตั้งชื่อหนึ่งอีกช่องทางหนึ่งก็ตั้งชื่อหนึ่งตั้งไม่เหมือนกันแล้วเวลาคนหามันหาเจอไหมเธอเวลาเธอตั้งเธอทำแบรนด์นะเธอตั้งชื่อในทุกแพลตฟอร์มเธอต้องตั้งชื่อเดียวกันสะกดให้เหมือนกันรู้ไหมมึงงง
โอเค
มาแล้วจะไอวันไหม
คุณขอไข่เนอร์เซอรี่บอกว่าเพิ่งได้ดูคลิปเตะบอลพิธีตั้งใจมากเลยค่ะ ชามาลีชอบกินยี่ห้อนี้เหมือนกันเลยค่ะเอาเก็บไม่ใช่พรีเซนเตอร์เก็บไป
ได้แล้ว
เปิดพีค่ะนานก็รอค่ะ ได้เสื้อแล้วค่ะส่งเร็วมาก
ระวังระวังชนเนาะ
นั่นดูสิ
ไม่ใช่ เนี่ย
พิธีท่ากินเท่มากท่ากินเท่มาก
เลมอน อันนี้อะไรนะ เลมอน สำเนียงเธอจริงๆเลยอันนี้อุ้ยอุ้ย ไปอะโวคาโด อันนี้อะไร
ไม่ใช
ไม่ใช่
่
สับปะรดนะอันนี้อะไรภาษาอังกฤษ
พาย
ไทยอะไร
Pineapple.
โอเคแต่เขาไม่รู้อันนี้พี่พี
mango
แมงโก้อะไร
mangosteen
อันนี้อะไร ไม่รู้ อะไรคะ
ตอนเด็กๆหนูก็เคยกินอันเนี้ย
ถามพ่ออะไร
รัมบูตัน yeah
อันเนี้ย กีวี
Kiwi.
กีวีกีวีกีวีเอามาคืน
เอามาคืนน้องเพ
About it ชอบมากเลมอนอันนี้อะไรน้องพี ฮะพูดดีๆชัด
Lemon, lemon. My friend just
ๆมันไม่ใช่เลมอนบ้านเราแล้วนะเลมอน
Lemon, no, lemon.
เออ
It's lemonade.
สปอนเซอร์ขนมปังเข้าได้นะคะสองหนุ่มชอบกินใช่
พูด
Lemonade.
แล้วไม่เนี่ย
มีคนบอกว่ารอ2 เดือนก็รอได้ รอ2 เดือนก็รอได้แบบนี้
จริงหรือเปล่าเดี๋ยวถึงก็จะ มันมีค่ะไม่ได้กดดันนะคะแต่เสื้อเสร็จหรือยัง
เออ อาจจะมีแค่5%ที่รอได้
ใช่ ลูกสาววันนี้มา หาพ่อมา ไอวาอัญญา อัญญามาหาพ่อมา เร็วไปมาตรงนู้นกันดีกว่า มาตรงนู้นกันดีกว่าลูก กี่เดือนก็รอค่ะมามีพี่ออเดอร์เถอะโอ้โห ไป
เธอก็ชอบเปิด
ถ้า pre-order บอกเผื่อเวลาค่ะถ้าคนเคยสั่งของ pre-order เข้าใจว่าต้องรอของค่ะ
อัญญาทำอะไรคะ
ไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วยไปเลย
นี่ของใครเนี่ย
คุณอรพันธ์ส่งมา100ดวง
ระวังยามือ
คุณพรภูลชลัดส่งมา100ดวงขอบคุณครับ ชอบความซื้อเสื้อแถมเป็นบทสวดมนต์มากครับ <laughs> อ้าวหายไปไหนกันหมดเด็กๆ
โอ้ยเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็ตกจนได้อะเราอะฮะ
คุณแจ็คส่งมา200ดวงขอบคุณนะครับ แค่คิดจะกดก็หมดแล้วค่ะไม่ทันจริงๆ
หนึ่ง สองสาม หนึ่งสองจ้ำหนึ่งสองจ้ำหนึ่ง
สองสามไว้
เอาใหม่
หนึ่งสองจ้ำ
หนึ่งสอง
จ้ำ
โอ้โหน้ำลายยืดแล้วไป ไปไปไหนไปไหน
โอ้ย
โอ้ยโอ้
โอ้ยลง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 โอ้ ไม่เป็นไรค่ะโอ้ โอ้
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อะไร
ทำไมหายเร็วจังอ๋อนี่ไงปลาน้องพี
ใช่เจอแล้ว ถามว่า เห็นปลาสีเขียวน้องพี่ไหม
แต่มันคือสีฟ้า
ไม่เห็นลูก
อุ้ยงามงาม อร่อยไหมเนี่ย
มันมีถามว่าแล้วปลาของน้องพี่ตัวแค่ไหนเขาตัวเล็ก แล้วเขาหน้าตาเป็นยังไงลูกไหนหนูทำให้มีดูดิหนูบอกว่าเขาหน้าตาเป็นไง
ตัวเล็ก
ปากเขาเป็นยังไงที่หนูบอกแบบนี้
เอาปลามาให้วาเหรอ
ปากเขาจู่อย่างนี้ใช่ไหม คุณปาเจลาบอกว่าช่วงนี้ทันไลฟ์ตลอดเลย
เดี๋ยว
ทำเสื้อแบบไซส์ใหญ่บ้างได้ไหมคะอยากได้มันก็ใหญ่มากอยู่แล้วนะ48อ่ะ ถึงวิธีเปิดหนังสือให้น้องดู วิธีสอนน้องหน่อย อันไหนเรียกว่าอะไรคะ ไหนวิธีบอกหน่อย มีอะไรบ้าง
อ่านให้น้องฟังสิลูก เอออ่านให้น้องฟังด้วยสิ
วันนี้พระพีแบตอ่อนเหรอครับพ่อวันนี้พาพระพีไปเล่นกิจกรรมอันใหม่ ตัวใหม่ซึ่งแบบใช้พลังงานสูงมากส่วนจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวติดตามได้ใน Beam Oil Channel โอ้ดู โอ้พี่ชายมาลุมสอนน้อง น้องสายคนอยู่นู้น เอาหนูทำอะไรน้อง ใครทำอะไรหนู ไอพี่ทีทำอะไรพ่อ เจ็บใช่ไหมเฮ้ย ทำไมเล่นแบบนี้กับน้องหืม
ไม่เอาน้องพี่
อยากให้พ่อ
มันแหลมแหลมไม่เอาสิลูก
พับขาพี่นี
ได้ อู้นี่ซันตาคลอสนี่น้องพีสอนน้องหน่อยไหนซันตาคลอสอยู่ไหนชี้ให้น้องดูสิใช้มือใช้มือใช้มือ เอาปีกมาให้พ่อ
จะคอยเข้ามาตัวไหน จะคอยเข้ามาตัวไหน
ซันตาคลอสเล่าให้น้องฟังหน่อยซันตาคลอสเขายังไงนะ
มันมีหนูมาตรงนี้
อ๋ออันนั้นปล่องไฟลูก
ปล่องไฟทำไมมันมีปล่องไฟ
ปล่องไฟซันตาคลอสเขาลงเดินลงในปล่องไฟไง ใช่ไหม
เดี๋ยวจะปิ้นเดี๋ยวนี้เลย
ใช่แล้วเขาลงไปทำไมซันตาคลอสเขามาทำไม ฮะ
มาให้ของขวัญ
เขามาให้ของขวัญให้ของขวัญกับใคร
ให้เรา
เด็กเหรอให้เราแต่ต้องมีเงื่อนไขว่าไงนะต้องเป็นเด็กอะไรนะ
ดี
ต้องเป็นเด็กดีแล้วหนูเป็นเด็กดียัง หนูเป็นเด็กดี เนี่ยอย่างเงี้ยไม่ใช่เด็กดีไม่ใช่เด็กดี น้องเพ มามีมาจัดการน้องพีหน่อย
พี่ไม่เอาสิลูก
พีสอนน้องดีๆสิลูก
เลมอนเนตเอาอีกไหมเนี่ยน้องพีเอาอีกไหมเนี่ย ไม่เอาละทิ้งเลยนะ
คือ ไม่ใช่จะเอาของน้องกลับมา
น้องพีใจดีจะตาย ใช่ไหมครับ
เอ๊ะเราไปเร็วๆยังไงเราไปเร็วๆยังไง
อ่ะเดี๋ยวพ่อสอนหนูเองมานี่
โบแล้วโบเก็บของเล่นให้อีกแล้ว วันนี้มีเด็กที่เก็บของเล่นอีกแล้วเหรอ
มานี่มามานี่มามานี่มาอยู่กับพ่อนี่มา
เก็บไหมจะเก็บไหมครับ อ่ะ
คริสต์มาส
ถุงทิ้ง
ไม่อยาก
รีบเก็บของเล่นครับ
มันไม่เคยทิ้งแล้วเหรอ
น้องพีพี่ทีเก็บของเล่นครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปอาบน้ำแล้วครับ
โอเคกินน้ำหน่อยได้ไหม
ได้กินน้ำเสร็จแล้วไปเก็บเลยครับ
วันนี้ดูเงียบๆนะครับพ่อใช่วันนี้ดูเงียบ
I am
ๆทุกคนดูเงียบไปหมด
I am I am
ใช่สิปกติบ้านเราเสียงดังวันนี้เงียบ อะไรเหรอลูกแม่เน้นๆป้าไปเน้นๆป้าเน้นๆไปแล้วพ่อเน้นๆให้มา เออเงียบก่อน เงียบค่ะ เงียบก่อน ให้ทำอะไรคะ ให้ทำอะไรทำอะไร ทำอะไรคะอุ้มเหรอ พูดสิพูดสิ ให้ทำอะไรพูดก่อน ให้ทำอะไร
เงียบเนอะอาจจะเป็นเพราะฝนตก
เอาไหมเอาไหมเอาไหม ฮะ อุ้ย อุ้ย
Yes, I'm the best. I a hero. I a
เอานมให้ลูกหน่อยเลย
hero. I a hero.
เอานมให้หน่อยค่ะกล่องนึงค่ะ
I
กล่องนึงค่ะ หมดแล้วเหรอนี่ไง
the best.
เอามาให้ยาโบกล่องหนึ่ง ไหนหยิบมาให้หน่อย
I man.
เออถึงไหมถึงไหม
Yeah.
โอเค เอามาหยิบมา เอามาเก็บไว้
อ่ะ
ออกมาค่ะ
เพราะว่ามันก็เงียบ
What's that robot?
เอาใส่นะ
What's that robot?
ออกมาค่ะออกมาออกมาแล้วปิดตู้ปิดตู้
Yeah. Whoa. That robot.
ครับ ไม่เอาไม่เปิดโดนน้อง
ๆหลังจากฝนตกแหมทุกคน
นี่ไงนี่ไงแล้วพอเทให้ก่อนนะ
We're gonna hide. I don't know. I think it's hiding in the closet.
ไม่เล่นไม่เล่น
You have to see. I check the closet.
นี่ปิดแล้วเสร็จแล้ว
This is Iron Man. This is the one.
หนูไม่เปิดตู้สิเดี๋ยวน้องก็เล่นตามหนูนะ ไม่เอาแล้วก็ปิดแล้วก็ดูน้องนะเดี๋ยวโดนน้องนะ
Oh.
ระวัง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 ไม่เล่นกันแบบนี้ อันนี้มามานี่มา
มาน้องพีออกมาค่ะ น้องพี
มาอยู่นี่มามาอยู่นี่มา
ตู้ไม่ใช่ของเล่นลูกออกมาครับ
โอ้
อัญญาคนนั้นใคร
น้องพี
น้องพี
น้องพีออกมาลูกปิดตู้เดี๋ยวเบบีเข้าไปรื้อของแล้วเนี่ย
อัญญาไปแล้วนะโบไปแล้วนะโบเอาเน้นไปแล้วเอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ปิดเลยเอาไปเก็บก่อนเร็ว
น้องพีอ่ะอัญญามาให้หมามี
เก็บค่ะเอาไปเก็บ
เอาไปเก็บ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 
เก็บเร็วๆแล้วอ่ะ
Oh.
เก็บค่ะเอาไปเก็บ
เออเก็บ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 
เก็บที่ไหน น้องพี่หลบดูมุมนี้ มาเก็บค่ะอัญญา
อัญญาเอาไปเก็บเร็ว
กิน เข้าได้นะคะ เก็บค่ะไปเร็วเอาเน้นๆนะบอลเน้นๆให้แล้วเนี่ย ปิดตู้เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วลุกสิลุกสิเร็ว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 ตูดอะติดตูด ลุกขึ้นมา ไม่ต้องเปิดแล้วไม่กินใช่ไหมเนี่ย
โอเคทุกคน
ไม่กินใช่ไหมเนี่ย
เพราะว่าพ่อจบไลฟ์แค่นี้ดีกว่า
เอาโบไปแล้วนะ แล้วโบไปให้ไอวาแล้วนะ
อ่านคอมเมนต์แล้วก็เหนื่อย
ทำไมอ่ะ
<laughs> ครับเมื่อกี้ ไม่อะพ่อจบไลฟ์แค่นี้ดีกว่าพ่อเหนื่อยแล้วไปแล้วนะพอที
ใครดราม่า